ก็เสียใจไปไม่น้อยกว่าลูกเลยสักนิด ถึงแม้ว่าลูกจะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด องค์พระบิดาของลูก ก็ไม่มีวันฟื้นคืนกลับมา ลูกจะต้องเข้มแข็ง เพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ ให้กับประชาราษฎร์ ชาวอโศกราชทุกคนนะลูก ตอนนี้ชัยสุริยะลูกของแม่ คือกษัตริย์แห่งอโศกราช การที่ลูกของแม่ จะเป็นกษัตริย์ อย่างครบสมบูรณ์แบบ ลูกจะต้องมีแก้วครบสี่ประการ ช้างแก้วม้าแก้ว บัลลังก์แก้วขุนพลแก้ว แต่ลูกของแม่ ยังขาดอีกหนึ่งสิ่ง นั่นก็คือเมียแก้ว แม่อยากจะให้ลูก จัดพิธีเลือกคู่ เพื่อหาพระมเหสี
ไม่พะยะค่ะเสด็จแม่ กระหม่อมฉันไม่ต้องการ
ทำไมลูก ถึงไม่ต้องการมีคู่ เพราะอะไรเหรือลูก
เพราะว่าผู้หญิง คือตัวบาป
ใช่สุริยะ เมื่อสักครู่ ลูกกล่าวกับแม่ ว่าผู้หญิงนั่นคือตัวบาป ลูกไปนำความคิดนี้มาจากไหน เพราะอะไรเลยลูก
เพราะว่ากระหม่อมฉันไม่ต้องการ
ก็ได้ลูก หากแม้ว่าลูกไม่ต้องการมีคู่ แม่ก็จะไม่ว่า ถ้าเช่นนั้น เราสองคนแม่ลูก มาปะทะคารมกัน หากแม้ว่าลูกแพ้ ลูกจะต้องยอมเลือกคู่ตามที่แม่ต้องการ แต่หากแม้ว่า ชัยสุริยะชนะแม่ ลูกจะไม่ยอมเลือกคู่ แม่ก็จะไม่ว่า ตกลงไหมลูก
ตกลงพะยะค่ะ
ที่ลูกกล่าวกับแม่ ว่าผู้หญิงนั่นคือตัวบาป ลูกไปนำความคิดนี้มาจากไหน เป็นเพราะว่าอะไรหรือลูก
เพราะว่าผู้หญิง เปรียบเสมือนฐานชนิดหนึ่ง ที่พวกผู้ชาย สามารถนำสิ่งใด มาวางไว้บนฐานชนิดนี้ก็ได้
ไอ้สองคน
อ่ะพระเจ้าค่ะ
ที่ลูกกูกล่าวมา หมายความว่ายังไง
ก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิง ซึ่งกระหม่อมฉันก็เห็นด้วย
เห็นด้วยยังไงฮะ
ว่าผู้หญิงเป็นตัวบาป
ตัวบาปยังไง
ทำให้เสียสุขภาพ
เสียสุขภาพยังไงฮะ
อย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจ
เนี่ยดูสิ ออกมาลิเกต้องจิบโสมด้วย ปากเบิกซีดหมด นี่แค่ลูกนะ ถ้าพ่อนั้นสิทธิ์ยันหู
ขอบคุณแม่จงนะครับ
เป็นไงบอกที่ว่าตัวบาปเป็นไง
ขอบคุณรางวัลจากด้อมนะคะ
มึงพูดถูกเรื่องตัวบาป
ติ๊กต็อกค่ะ
ผู้หญิงนี่อย่าไปลิเลยตัวบาปของจริง เสพมากจะเหมือนกู ถูกไหมการที่เรามีผู้หญิงหรือมีแควนหรือมีแฟนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะกูบอกเลยว่ามันเสียสุขภาพกายเสียสุขภาพจิตมาก
ใช่เข้าโรงพยาบาลบ่อยด้วยใช่ไหม
ใช่มันเพลีย ดูอย่างทองหล่อสิ
ใครเนี่ย
ไอเอส
อ๋อมึงก็บอกเอสที่ท่องหลอกกูไม่รู้จัก
เป็นยังไงฮะ
เพื่อน มันเสพตัวบาปมาก
โอ้โหเสพจัดเลยไง
เออมึงเห็นแล้วนอนแห้งติดเตียงเลย
นอนพักไม่ได้ติดเตียง
อ๋อ
นั่นแหละมันเสพตัวบาปจัด
ที่ป่วยนะนะฮะ
ใช่พะยะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
และอีกอย่าง
โหมโหมก็
ผมผมไป
จะจะเข้าจะเข้ากระทรวงกลาโหมแล้วเนี่ย
ทำไม
โหมหนักจัด
โอ้ ไอเอสเข้าโรงพยาบาลแล้วเหลือไอ้ปิ๊
เออ
หายวันวันรถพังแม่งเลย
ขอบคุณมากๆนะครับ
วันดีคืนดีขับมอไซค์ไปเติมลม มันไปหาไอ้ตัวบาป มึงเชื่อกูดีแต่องหญิงไม่รู้
ขอบคุณครับ ก้อย
รู้แต่น้ำท่วมปากหรือเปล่า
รู้ดีแสดงว่าไปมาด้วยกันละสิฮะ
เปล่าไอ้นี่ไปออกเบนซ์
ไม่เกี่ยวกับกู อ้าวเอ็ดเพื่อนแข็งแรงดีแล้วเหรอ
ไปเพื่อน
ยืนให้กำลังใจกูอยู่ตรงนี้
ขอบคุณพี่นุ้ยนะครับ
ไปไปหาตัวบาปกัน
สรุปว่า เหตุผลมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะ
ไม่ได้เรื่อง ไร้สาระ
งั้นเชิญต่อกรกับเขาต่อเลย
เต่า
แล้วอย่างลุงป๊อปล่ะเสพด้วยไหม
โอ้อัน จะจะเสพก็ ก็สงสารผู้หญิง
ทำไมฮะ
เขานานนะที
นานยังไง
นอนกับผู้หญิงนี่ ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่มีต่ำสามชั่วโมง
เฮ้ย พ่อกูอึดขนาดนั้นเลยเหรอ
ขึ้นเตียงไม่ไหว เดี๋ยวดูดูดู
ไม่ได้เรื่อง ไปให้พ้นเลย ชัยสุริยะ ฟังแม่นะลูก ผู้หญิง ไม่ได้เหมือนกับทุกคนไปนะลูกนะ ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าตัวบาป นั่นก็คือผู้หญิง ที่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง แล้วคิด ที่จะทำลายลูกในท้องของตัวเอง นั่นแหละลูก เขาเรียกว่าผู้หญิงบาป แต่แม่ดารณีคนนี้ เมื่อแม่รู้ ว่าลูกชายสุริยะ กำลังจะมาเกิดในท้องของแม่ แม่นี่ก็แสนที่จะดีใจ แม่ทนอุ้มท้องมาถึงเก้าเดือน จนลูกของแม่ คลอดออกมาครบอาการสามสิบสอง แม่นี่ก็แสนที่จะมีความสุข แม่เฝ้าทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงลูกของแม่ไม่ยอมให้ห่างอก เพราะว่าลูกชายสุริยะ เปรียบเสมือนดวงใจของแม่ แต่ถ้าในเมื่อลูก ยังคิดว่าผู้หญิงนั่นคือตัวบาป ลูกก็จงรู้เอาไว้ ว่าลูกเอง ก็คือไอ้ตัวกรรม ที่อาศัยทางบาปแม่มาเกิด
กระผมฉัน ยอมแพ้แล้วพะยะค่ะ